ท่านผู้ใหญ่สาลีจันทสังแก้วนะครับมอบผ้าสบายให้แก่นางมัทรีนะครับ ลำดับต่อไปก็สิเป็นการคล้องมาลัยให้แก่ช้างทั้งสองเชือกนะครับ รับบทบาทเป็นพระเวสสันดรและก็นางมัทรี ก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อผงท่องเทศนะครับของพวงมาลัย เพื่อทำพิธีเปิดแล้วก็จะจัดขบวนแห่ มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาทภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณะธรรมนังนิธิตัง ทิยามิ สุราเมรยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะครับข้าราชการบำนาญ เป็นตัวแทนภาคประชาชน
ตำบลพยุห์อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ
ที่ท่านได้เสียสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธาน
ประเพณีวัฒนธรรมการประพฤติปฏิบัติของชาวธรรมคำสอน ในเนื้อหาของคัมภีร์มหาชาติ ตลอดจนสังคมสงบสุขอีกด้วย ซึ่งในสมาชิกอบต.คณะกรรมการชาวบ้านหนองทุ่มและหมู่บ้านใกล้เคียง
แขกผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านตัวแทนของท่าน สุรชาติชาญประดิษฐ์ เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ จากคำกล่าวรายงานนะครับทั้งกำลังกายและกำลังใจ เพื่อจัดงาน สืบสานประเพณีทำบุญฟังเทศน์มหาชาติประจำปี 2551 ในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปพรรคพลังประชาชน ให้เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาล ถึงแม้ว่าเขตหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษผมเป็นคนใหม่นะครับบ่เคย มาร่วมทำงานกับท่านมาก่อน ผมจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ผมกับมีประชุมอยู่ทำเนียบรัฐบาลทุกมื้อนะครับทุกวันจันทร์นะครับเป็นการประชุมวิปของรัฐบาลนะครับ ซึ่งตั้งแต่เป็นมาแต่ใช่บ้าน ให้โทรติดต่อกันครับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะ จัดโปรแกรมจัดเวลาให้ได้เหมาะสมที่สุดนะครับเป็นความยินดีนะครับ เรื่องนี้นะครับขออนุญาตนอกเรื่องพอดีท่านนายกก็หลายส่วนนะครับ แต่ผมเองกับพวกเราจากนี้กับผมที่เก้าครับ ก็คือพอดีนะครับเรื่องไปประชุมเรื่องนี้ นะครับตั้งใจไว้เป็นเวลานานนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงวันหาเสียงด้วยซ้ำไปนะครับ
ท่านนิมนต์ตามอัธยาศัยครับตอนนี้ พอต่อไปสิได้จัดขบวนให้พี่น้องพักประมาณสักแต่ปัจจัยสิมาให้คิดมาให้ทำสำเร็จก็ต้องอาศัยงบประมาณคือเงิน งบประมาณในการจัดขบวนครั้งนี้จัดทำบุญสืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ท่านนายกครับการจัดงานในครั้งนี้เป็นมายังไงครับท่านครับ
ครับเริ่มแรกก็เป็นความตั้งใจของชาวบ้านหนองทุ่มนะครับในตำบลของเราตำบลพยุนะครับว่าอยากมี เนื่องจากว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับก็อยากทำบุญที่มีลักษณะที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็ประจวบเป็นการทำบุญลักษณะคือลักษณะมหาชาตินะครับในปีนี้ชาวตำบลพยุนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ชาวบ้านของเราชาวบ้านหนองทุ่มนะครับได้ดำเนินการจัดงานนะครับในส่วนหนึ่งนะครับคณะกรรมการจัดงานก็มีประกอบไปด้วยชาวบ้านนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราก็ทำงบประมาณในส่วนหนึ่งเพื่อ เป็นลักษณะคือทำเพื่อประเพณีนะครับเพราะนิ่งนับวันแล้วนะครับประเพณีลักษณะนี้มันจะหายสาบสูญไป แล้วเราทำเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานของเรานะครับได้เป็นที่สืบทอดและอีกอย่างก็เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่ชุมชนของเราด้วยนะครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา สวากขาโตนะมัสสามิ สุปติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมยัง
โตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณัง ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทิกัง ปานาติปาตาเวระ กาเมสุมิจฉาจาราเวระ มุสาวาทาเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะ
ราชา มหาพรหมตนวิเศษนะวิเศษเนื้อพระจันทร์จรรัศมีมาเฮืองหง นาลาหูตนมีหนามูมุงมือ มากลางพันดาบมานั่งตาทวานภายจากกุวิญญาณเยี่ยมพอพระยายมเมฆาลามกับตั้งเทพปัญญาดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่โคตรบ้านไฟโคตรแดงสุขแห่งไว้โพไสสีจันทบุรีศรีลานสร้างหามาลานกวงและอาลวงหีมนาไตดีผีเหนือฟ้าได้แก้วคิวขาดแล้วเหลียวไหลมาข้อกลมไปเป็นกองหามาทองน้อยหาพระพึ่งเท้าลงพ้นแก้วหองสีสิ่งแล้วจึงลงมาเป็นพุทธมารดาแก่นเงาเป็นสางกตามมาตามวันปเวท เทศนาอัน อาศัยเอานั้นชื่อว่ามัตสีสักบันหลายหลากอินทา อินทาภากะลงมา แต่ฟ้าจึงนิรมิตเพกาลกินี ยาบสาหาม หาฟ้าสองสีปากวงจึงได้ชื่อว่าการมาลาตาหางห้ำพ้อยพ่อปานเป็นพ้อยเบาเหตุถึงยอดแก้วแกนกันนครเป็นคำสอน ถวนแล้วคือได้คอยงานน้อมนมัส กันมาทางพุทธาและลูกเต่าตั้งใจเข้าภาวนาอัฏฐาคติกัลยาณังมาสิกัลยาณังปริโยสกัลยาณังเทวปริปุณังปริสุทธังพระมจาริยังอาราธนากโลมิมา ตีกลองครับ
ดำหน้ากับมืออื่นนี่ละ สามพระองค์มสิเทศหกกษัตริย์ ตามที่ท่านเจ้าภาพอาราธนามา แต่สำหรับมื้อนี้เทศปักกกแห่ก่อน ปักกกแห่ก่อนยังไงดำหน้า บ่ปักหลายเดี๋ยวปักเก้าต้นเท่านั้นละ บอลบอกเลขได้ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สอนใจโยมพระปุณลมมาสู่ใจสักสอบ ออกเท่ากอบกับกัน เป็นเทียงอัศจรรย์ เสียงเมียนั้นเกินกองปันทั้งปวง ตั้งเขาหลวง เสนนุราชไว้วันเงา จอมเจียงเจ้าสนทสีแก่นเงาพักกันสัจเจ้าทั้งหก เจียงว่าศิลาตนองอาจในตาวติงส ให้ข้าจะตกลงมา ใน
10 ท่านนะครับจัด3แถวจะเริ่มอยู่จุดใดร่วมงานค่อยๆเคลื่อนไปเป็นขบวนที่12ครับ
เราบ่หันนั่นขาผู้เฒ่าเรา
ส่วนมากนะครับที่ผ่านมาคือขบวนขี่รถมาไผมามั่นแต่เวลากลับฝากพี่น้องนะครับ ให้ย่างนะครับให้ย่างผู้ใดย่างบ่ไหวก็รออยู่บนล่ากโมนะครับเสียห่างจากขบวนประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ขบวนที่หนึ่งคือขบวนพระสงฆ์นะครับสามเณรขบวนที่สองกับชีพระธงตราสัญลักษณ์ขบวนผู้ถือธงผ่ายาวเชือกนี่จะค่อยขึ้นนะครับจะค่อยเคลื่อน นะครับจะค่อยเคลื่อนเด้อรอจะหน่อยพี่น้องทีมงานให้ไปจัด ขบวนพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ป้ายแทรก เชือกที่สองนะครับตามไปด้วยผู้ถือป้ายกันเทศมหาชาติ13กัน นะครับตามด้วยติดกับสร้างแล้วก็ขบวนพี่น้องประชาชนขบวนฟ้อนล่ำตามไปด้วยขบวนเครื่องเสียงรถเครื่องเสียงดนตรีบรรเลงอยู่นี่นะครับ
ไว้หลังมันแนบหาเมียมันใส่เมียมันใส่ แม่เฒ่าข้างหลังเจ้า ใส่ผัวนั่น
เอาอยู่กับสู้โศกกับสู้โศกไป
ไปเนาะคนเห็ดหลายแนวเนาะ
มาเด่นหัวหน้าเลย
ด้วย
ให้ขบวนข้างหน้าชะลอชะลอขบวนข้างหลัง